ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชม แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกันก่อนหวยออกหนึ่งวันนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะวันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนพฤษภานะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่หนึ่งมิถุนาแล้วนะคะเป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะรอความหวังว่างวดนี้เราอาจจะโชคดีไปด้วยกันก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ แอดเชื่อว่า เอฟ ซี ทุกท่านย่อมมีความหวังนะคะรวมทั้งตัวแอดด้วยนะคะงวดนี้ก็ยังคงมีความหวังนะคะว่าเราจะโชคดีไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะจะมานำเสนอเลขลับสายด่วนสายด่วนลับๆจากลพบุรีนะคะท่านผู้ชมเนาะ เป็นเลขจากน้องจ๋าสระแก้วให้มานะคะเพราะว่าสายด่วนก็จะมาวันก่อนหวยออกหนึ่งวันนะคะแต่ว่าน้องจ๋าก็ยังไม่เคยแบ่งปันนะคะสำหรับสายด่วนนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมาน้องจ๋าก็ญาติญาติก็โชคดีกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ ได้เลขมาจากลพบุรีนะคะท่านผู้ชมมาแบ่งปันญาติญาติพี่ๆน้องๆของน้องจ๋าเองนะคะก็โชคดีทั้ง ทั้งครอบครัวนะคะท่านผู้ชมงวดนี้น้องจ๋าก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะ ก็สำหรับเลขสูตรนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่รอคอยนะคะก็งวดนี้น้องจ๋าก็ขอพักสูตรไว้ก่อนนะคะและก็เลขดับนะคะ สูตรกับเลขดับของน้องจ๋างวดนี้ไม่ได้ลงนะคะเพราะว่าน้องจ๋าขอพักสูตรนะคะ พักสูตรก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าพักหลังๆไอ้เลขดับก็จะจะเอาไม่อยู่นะคะท่านผู้ชมเลขดับเอาไม่อยู่มาสองงวดแล้วนะคะโอ้ยฝนทำท่าจะตกนะคะท่านผู้ชมเนาะ ลมมาแล้วนะคะโอ้ยอัดคลิปยังไม่เสร็จเลยฝนจะตกแล้ว ก็น้องจ๋าก็เพิ่งได้มาในวันนี้นะคะตอนสายๆนะคะก็ส่งมาให้แอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเลขลับ จากลพบุรีนะคะเดินดีนะคะเข้ามาหลายงวดติดแล้วนะคะแต่ว่าน้องจ๋ายังไม่ได้แบ่งปันนะคะ เพิ่งแบ่งปันงวดนี้งวดแรกนะคะ สำหรับเลขลับวง เลขลับลพบุรีนะคะสายด่วนจากลพบุรีนะคะท่านผู้ชมเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ถูกกันเยอะนะคะท่านผู้ชมวันนี้น้องจ๋าก็เลยมาแบ่งปันนะคะเดี๋ยวแอดก็จะจัดตามน้องจ๋าด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดก็อยากจะโชคดีไปด้วยกันนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมเนาะซึ่งวันนี้ก็เลยอยากจะมานำเสนอนะคะ เห็นว่าเข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเนาะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขพร้อมกันเลยค่ะ โอ้ยฝนจะตกค่ะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวย้ายที่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะอ่านตัวเลขอีกรอบก่อนนะคะ โอ้ยเมื่อกี้ก็ต้องย้ายที่นะคะ ท่านผู้ชมคะเพราะว่าฝนตกนะคะ ลมก็แรงนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะรีบอัดรีบ รีบลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ สายด่วนลับๆจากลพบุรีนะคะ สายด่วนลับๆจากลพบุรีนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ชุดสามตัวให้มาสี่ชุดนะคะ สามตัวมีสี่ชุดนะคะ ก็จะมี เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าสอง ศูนย์เก้าสองนะคะสำหรับเลขสามตัวนะคะ ให้มาสี่ชุดนะคะ เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าสอง แล้วก็ศูนย์เก้าสองนะคะ อันนี้จะเป็น ชุดสามตัวนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็สองตัวให้มาสี่ชุดนะคะ สองตัวก็จะมีศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเลขจากน้องจ๋านะคะ ท่านผู้ชมให้มานะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่าในงวดนี้จะแม่นเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือไม่นะคะ ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าแอดก็เพิ่งได้มางวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ แต่ว่างวดก่อนนี้นะคะญาติพี่น้องของน้องจ๋านะคะ ก็ถูกกันเพียบนะคะ ท่านผู้ชมเนาะญาติถูกกัน ทั้งครอบครัวนะคะ ท่านผู้ชมวันนี้น้องจ๋าก็เลยมาแบ่งปันนะคะ โอ้ยฝนตกแรงค่ะ ท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ตกแรงค่ะ อัดคลิปด้วยกลัวด้วยค่ะ ท่านผู้ชมเนาะ นี่นะคะ ท่านผู้ชม แอดก็กลัวว่า เอฟ ซี จะพลาดนะคะ จะไม่ทันนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะคะ ไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่าพรุ่งนี้จะมีลุ้นหรือไม่นะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ เลขสายด่วนลับๆจากลพบุรีนะคะ น้องจ๋าจากสระแก้วจัดให้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็จะมี เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าสอง ศูนย์เก้าสอง แล้วก็จะมีศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง แล้วก็หนึ่งเก้านะคะ โอ้ยฟ้าร้องค่ะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งก็จะตรงกับ นี่นะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขก็จะตรงกับความฝันของแอดนะคะเก้าศูนย์ห้านะคะเพราะว่าแอดก็จัดไว้แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะจัดไว้หลายวันแล้วนะคะท่านผู้ชมโอ้ยสาธุภาวนาขอให้ตัวเลขที่น้องจ๋าให้นะคะเป็นตัวเลขที่ใช่แล้วก็โชคดีไปด้วยกันในงวดนี้นะคะแต่ว่าน้องจ๋าก็ไม่ได้เน้นให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ถ้าชอบก็จัดตามน้องจ๋าได้นะคะถ้าชอบเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเป็นเสียงฝนตกนะคะท่านผู้ชมเนาะ อัดตอนฝนตกนะคะ เพราะว่าแอดก็เพิ่งกลับจาก ทำธุระมานะคะท่านผู้ชมเพิ่งเข้าบ้านนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าเลขลับก็เข้ามาสามสี่งวดแล้วนะคะท่านผู้ชม ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ที่ได้ติดตามตัวเลข สายด่วนลับๆจากลพบุรีที่น้องจ๋าจัดให้ในคลิปนี้นะคะจงโชคดีเฮงๆรวยๆยกช่องไปด้วยกันนะคะสาธุค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ